สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการสบายๆหลังข่าวกับดิฉันฉัตรหทัยประเทืองทินนะคะ คุยกันสบายๆด้านศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมและบันเทิงค่ะ คุณผู้ฟังคะ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ ประกาศขึ้นทะเบียน 14 รายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติค่ะ ทุกรายการน่าสนใจมากนะคะ วันนี้เราจะชวนคุณผู้ฟังไปพูดคุยเรื่องนี้กันนะคะ กับคุณวราพรรณชัยชนะศิริค่ะ รองอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ตอนนี้ท่านรองอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณชันไทยและท่านผู้ฟังสวัสดีค่ะ
ค่ะ อันดับแรกเลยค่ะ อยากให้ท่านรองได้ปูพื้นฐานว่าเรื่องของการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรคะ
ค่ะก่อนอื่นต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นภาคีสมาชิกในอนุสัญญาการสงวนรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมขององค์การยูเนสโกนะคะ แล้วก็แนวทางการดำเนินงานเนี่ยไทยที่เป็นภาคีสมาชิกก็จะต้องมีการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม
ค่ะ
โดยในการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเนี่ยต้องบอกว่ามีความสำคัญนะคะ เพราะว่าหนึ่งในการประกาศขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมในระดับชาติเนี่ยจะเป็นการนำเสนอคุณค่าสาระสำคัญของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ช่วยสร้างความภาคภูมิใจให้กับชุมชน กลุ่มบุคคล แล้วก็ปัจเจกบุคคลให้เกิดความตระหนักหวงแหน
ค่ะ
เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการร่วมมือร่วมใจกันอนุรักษ์ฟื้นฟู
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาต่อยอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนั้นๆนะคะ
อืม
แล้วอีกประการหนึ่งก็คือในการประกาศขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่เราประกาศไปเนี่ยจะเป็นการบันทึกองค์ความรู้ไว้เป็นหลักฐานสำคัญ
ค่ะ
ของประเทศเรานะคะว่าเรามีประวัติความเป็นมาอย่างไรมีแหล่งอ้างอิงแล้วมีการนำไปสร้างสรรค์ต่อยอดอย่างไรอีกทั้งเป็นการเผยแพร่ให้เยาวชนประชาชนได้รู้จักเข้าใจเกิดความเคารพในความหลากหลายทางวัฒนธรรมแล้วก็สามารถนำไปสู่การเรียนรู้การอยู่ร่วมกันในสังคมและประเด็นที่สำคัญก็คือเป็นการรองรับนะคะการนำเสนอสู่การขอขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมต่อองค์การยูเนสโกเพื่อให้เป็นที่ประจักษ์ว่าประเทศไทยเราก็มีวัฒนธรรมที่โดดเด่นอย่างเช่นที่ประกาศไปแล้วก็เช่นรายการโขน
ค่ะ ค่ะ
นวดไทยโนราอย่างนี้ค่ะ
อืมค่ะคำว่าภูมิปัญญามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมค่ะท่านรองถ้าคนทั่วไปฟังเนี่ยก็อาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะเฉพาะวัฒนธรรมหรือเปล่าจริงๆหมายถึงอะไรมีกี่ประเภทแล้วก็ที่ผ่านมามีการขึ้นทะเบียนไปแล้วมากน้อยอย่างไรคะ
ค่ะก่อนอื่นต้องสร้างความเข้าใจก่อนนะคะบางท่านมักจะติดคำพูดว่ามรดกโลก
ค่ะ
แต่ตัวมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเนี่ยเป็น สิ่งที่ต้องบอกว่าเป็นนามธรรม เป็นสิ่งที่เกิดจากระบบคิด เป็นความคิดเชิงสร้างสรรค์
ค่ะ
ที่บรรพชนได้มีการสั่งสมสืบทอดต่อกันมา กรมส่งเสริมวัฒนธรรมจะเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ในเรื่องของนามธรรม แต่ในส่วนของกรมศิลปากรที่ตอนนี้ขึ้นทะเบียนไปแล้วนั่นก็คือศรีเทพนะคะ อันนั้นเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้เป็นในเรื่องของรูปธรรมฉะนั้นกระทรวงวัฒนธรรมก็จะดำเนินการทั้งในด้านนามธรรมและรูปธรรม
ค่ะ อืม ค่ะ
กรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่ประกาศการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนั้น เป็นการขึ้นทะเบียนสำคัญสำคัญจะมีอยู่ 6 ประเภทด้วยกัน ก็คือ 1 สาขาวรรณกรรมพื้นบ้านและภาษา
ค่ะ
2 ศิลปะการแสดง 3 แนวปฏิบัติทางสังคม พิธีกรรม ประเพณีและเทศกาล 4 ความรู้และการปฏิบัติเกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาล 5 งานช่างฝีมือดั้งเดิม 6 การเล่นพื้นบ้าน กีฬาพื้นบ้าน และศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว โดยทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ณ ขณะนี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้ประกาศการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมในระดับชาตินะคะ
ค่ะ
ไปแล้ว 368 รายการค่ะ
โอ้
ในห่วงปีที่ผ่านมามีเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอลำก็มี
ค่ะ อืม
แคนโหวดฟ้อนต่างๆนะคะ
ค่ะ
รายการผ้าก็จะมีผ้าตีนจก ผ้ายกซิ่น ผ้าลายมุก ในลักษณะของพิธีกรรมก็การทำบายศรี สนใจก็เข้าไปเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม สามารถดูได้นะคะว่า
อืม
368 รายการมีอะไรบ้าง แต่ในปีนี้เราประกาศขึ้นไปอยู่ 14 รายการนะคะ
ค่ะมาดูล่าสุดกันดีกว่านะคะว่าที่ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมประกาศขึ้นทะเบียน14รายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติปีนี้มีอะไรบ้างแล้วคัดเลือกกันอย่างไรคะ
ค่ะ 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 ก่อนที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมจะดำเนินการประกาศขึ้นรายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติเนี่ย เราจะต้องมีข้อมูลต่างๆที่ส่งมาจากแต่ละจังหวัดก่อน ในแต่ละจังหวัดก็จะมีคณะกรรมการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับจังหวัด
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นผู้กลั่นกรองในเบื้องต้นนะคะ
อืม
กรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็จะมีคณะอนุกรรมการแยกตามสาขาที่ได้นำเรียนนะคะ ก็มีการตั้งคณะอนุกรรมการ 6 คณะนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ใน 6 คณะก็จะดำเนินการพิจารณาคัดเลือกจากรายการเบื้องต้นที่แต่ละจังหวัดส่งเข้ามาเมื่อผ่านคณะอนุกรรมการในแต่ละคณะแล้วก็ส่งให้คณะอนุกรรมการกลั่นกรอง
ส่งเข้ามาค่ะ
ซึ่งจะเป็นคณะที่พิจารณาทั้ง 6 ลักษณะของมรดกภูมิปัญญาว่ารายการไหน มีความโดดเด่นมีความสอดคล้องกับเกณฑ์การขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมบ้างถ้าพิจารณาเห็นควรขึ้นในระดับชาติก็จะผ่านคณะอนุกรรมการกลั่นกรองชุดนี้นะคะไปยังบอร์ดใหญ่คณะกรรมการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานนะคะในการพิจารณาการขึ้นทะเบียนในระดับชาติค่ะ
ตอนแรกเนี่ย76เหลือ14ถูกไหมคะท่านรอง
โอ้เยอะค่ะเป็นร้อยเลยค่ะแต่ละจังหวัดส่งมา
อ๋อ 1 จังหวัด ส่งได้มากกว่า1ด้วย
ค่ะ
มาดูกันว่า14รายการมีอะไรบ้างคะท่านรอง
ใช่ค่ะ ค่ะในปี 65 นะคะที่เราดำเนินการประกาศการขึ้นทะเบียนเป็นของปี 2565 เราประกาศไปเมื่อวันที่ 21 กันยายน 2566 นะคะ
ค่ะ
จะประกอบไปด้วย 14 รายการด้วยกัน รายการแรกนะคะเป็นประเภทรายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่ต้องได้รับการประกาศและรักษาอย่างเร่งด่วนก็คือความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาล รายการที่ 1 ก็คือบ่อเกลือของจังหวัดน่านค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมีประวัติศาสตร์ความเป็นมามากกว่า 800 ปี แล้วก็ยังคงมีความดั้งเดิมในการมีกรรมวิธีต้มเกลือแบบดั้งเดิม
โอ้ ค่ะ
ยังมีประเพณีการเปิดบ่อนะคะต้องมีพิธีการเปิดบ่อแบบดั้งเดิมที่ยังใช้ความเชื่อแบบดั้งเดิมว่าจะต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นจะต้องเป็นคนทำพิธี
ค่ะ
อันนี้จังหวัดน่านนะคะที่เราประกาศขึ้นเป็นรายการแรกและก็ยังคงรักษาอัตลักษณ์อย่างดั้งเดิมไว้
ค่ะ
ส่วนประเภทที่2เป็นรายการตัวแทนมรดกภูมิปัญญาก็จะมีสาขาวรรณกรรมพื้นบ้านจะเป็นในเรื่องของตำนานนางผมหอมซึ่งจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นผู้เสนอขึ้นมานะคะแล้วก็จะเห็นว่าตำนานนางผมหอมเนี่ยจะมีอยู่เกือบทุกภาคของประเทศไทยแต่ว่าเราจะคุ้นเคยกันดีในแถบภาคอีสานที่จะมีรายการหรือตำนานเรื่องนางผมหอมที่เป็นความเชื่อและความศรัทธาของคนในท้องถิ่น
ค่ะ ค่ะ
รายการที่3ก็คือตำนานหลวงพ่อพระไสยเสนอข้อมูลการขึ้นทะเบียนโดยจังหวัดหนองคาย
หนองคาย
หลวงพ่อพระไสยหรือที่ชาวบ้านจะเรียกกันว่าหลวงพ่อเกวียนหักซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยล้านช้างซึ่งมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ระหว่างฝั่งไทยกับฝั่งโขงนะคะตอนนี้ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถวัดโพชัยจังหวัดหนองคายสำหรับรายการต่อไปนะคะเป็นเกี่ยวกับรายการแนวปฏิบัติทางสังคมพิธีกรรมประเพณีและเทศกาลจะถือว่าเป็นรายการที่เรียกว่าหาดูได้ยากนะคะณขณะนี้นั่นคือแห่นกบุหงสิงอ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นประเพณีการแห่นกของชาวจังหวัดปัตตานีซึ่งจังหวัดปัตตานีเป็นผู้เสนอขึ้นมาแต่ว่าปฏิบัติกันในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเป็นประเพณีพื้นบ้านที่เก่าแก่ของชาวไทยเชื้อสายมาลายู ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งประเพณีแห่นกบุหลงสีงอเนี่ยจะจัดขึ้นในโอกาสพิเศษเพื่อแสดงความเคารพแก่ผู้ใหญ่แล้วก็ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองแล้วก็หรือเพื่อความสนุกสนานรื่นเริง
ค่ะ
ประเพณีอีกรายการหนึ่งนะคะ ซึ่งน่าสนใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วเหมือนกัน นั่นคือประเพณีอุ้มพระดำน้ำซึ่งเสนอโดยจังหวัดเพชรบูรณ์
อืม
เป็นประเพณีที่เก่าแก่นะคะ จะจัดขึ้นในวันสารทไทยตรงกับวันแรม 15 ค่ำเดือน 10 ของทุกปี
ค่ะ
พิธีกรรมหลักก็คือจะอัญเชิญองค์พระพุทธมหาธรรมราชาไปประกอบพิธีกรรมลงดำน้ำในลำน้ำป่าสัก ซึ่งมีความเชื่อและความศรัทธาของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ว่าหากเข้าร่วมพิธีเนี่ยจะเกิดความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ซึ่งก็จะเกิดขึ้นในวันที่ 14 ตุลาคมนี้นะคะ ที่หน้าวัดโบสถ์ชนะมารจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ค่ะ
สำหรับรายการต่อไปจะเป็นในเรื่องของความรู้และการปฏิบัติเกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาล นั่นก็คือนาเกลือที่ขึ้นทะเบียนนะคะ เสนอขึ้นโดยจังหวัดสมุทรสาครและสมุทรสงคราม ซึ่งการทำนาเกลือทะเลเป็นการทำนาเกลือทะเลหรือเกลือสมุทรเป็นอาชีพเก่าแก่ของคนไทยนะคะ จะเห็นได้ว่าถ้าเราขับรถไปเส้นพระราม 2เนี่ยยังเห็นวิถีชีวิตดั้งเดิม แล้วก็กรรมวิธีผลิตเกลือสมุทรที่ชาวจังหวัดสมุทรสาครและก็สมุทรสงครามยังคงอนุรักษ์ไว้
ค่ะ
รายการต่อไปจะเป็นน้ำผักสะทอนโดยจังหวัดเลยนะคะ น้ำผักสะทอนเนี่ยก็จะเป็นภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมด้านอาหารของชาวด่านซ้าย อำเภอด่านซ้าย อำเภอนาแห้ว อำเภอภูเรือ อำเภอท่าลี่ของจังหวัดเลย
เลย
ซึ่งมีการสืบทอดต่อกันมาโดยการนำเอาต้นผักสะทอนเนี่ยมาหมัก พอหมักเสร็จก็เอาตัวผักเนี่ยไปต้ม
ค่ะ
ก็จะเป็นทำให้ปรุงรสรสชาติอาหารเกิดความกลมกล่อมคล้ายๆอาจจะคล้ายๆน้ำปลาร้าเนี่ยนะคะ
อืม
ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนอีกรายการหนึ่ง
ค่ะ
สำหรับรายการต่อไปจะเป็นในเรื่องของงานช่างฝีมือดั้งเดิม ปี 2565 เนี่ยประกาศหลายรายการด้วยกันนะคะ จะประกอบไปด้วยผ้าไหมหางกระรอกของจังหวัดนครราชสีมานะคะ หรือที่เราจะเรียกว่าผ้าไหมหางกระรอกโคราช ซึ่งจะมีความโดดเด่นในเรื่องของลวดลาย รายการอีกรายการหนึ่งก็จะเป็นผ้าซิ่นตีนแดงของจังหวัดบุรีรัมย์เสนอโดยจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งมีเอกลักษณ์ความโดดเด่นคือหัวซิ่นและตีนซิ่นจะเป็นสีแดงมีความเชื่อว่าเป็นผ้ามงคลจะนิยมใส่ไปในงานบุญต่างๆอีกรายการหนึ่งเป็นของจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ค่ะ อืม
เป็นผ้าโฮสุรินทร์ก็จะเป็นในเรื่องของผ้าไหมมัดหมี่ของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยเชื้อสายเขมรในจังหวัดสุรินทร์ซึ่งคำว่าโฮเนี่ยเป็นภาษาเขมรที่ใช้เรียกกรรมวิธีผลิตไหมประเภทหนึ่ง ซึ่งสร้างลวดลายและกระบวนการมัดย้อมเส้นให้เกิดสีสันและลวดลาย ตอนเราไปลงพื้นที่ดูเนี่ยทำยากมากนะคะ เพราะต้องใช้ไหมหลายๆเส้นมาขดเกลียวกัน อันนี้ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นของจังหวัดสุรินทร์รายการอีกรายการหนึ่งที่ขึ้นในเรื่องของงานช่างฝีมือนั่นคือเมนลอยนะคะ
ค่ะ
เมนลอยเนี่ยก็จะมีพื้นที่ปฏิบัติก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเป็นลักษณะช่างฝีมือที่มีความโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของเมรุลอยเนี่ยเป็นการเรียกตามถิ่นกำเนิดของงานช่างนะคะ พัฒนามาจากการปลงศพหรือการเผาศพของคนไทย ซึ่งเป็นการได้รับอิทธิพลด้านรูปแบบและคติความเชื่อมาจากการทำเมรุหลวงนะคะ แล้วก็มาประกอบเป็นเมรุลอย
ค่ะ
รายการต่อไปนะคะ จะเป็นในเรื่องของการเล่นพื้นบ้าน กีฬาพื้นบ้านและศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัว ปี 2565 ที่ประกาศไปก็จะมีอยู่ 3 รายการด้วยกันนะคะ รายการแรกก็คือการเสงกองกิ่งนะคะ จังหวัดอำนาจเจริญ จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดอุดรธานี จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดกาฬสินธุ์ ก็จะเป็นการเล่นพื้นบ้านของภาคอีสาน
ค่ะ
ซึ่งจัดขึ้นในเทศกาลและประเพณีสำคัญสำคัญนะคะ จะเป็นการแข่งขันตีกลองเพื่อหาทีมที่มีความสามารถในการตีกลองที่มีเสียงดังกังวานมากที่สุดนะคะ
อืม
รายการต่อไปก็คือการเล่นโหวต
ค่ะ
จังหวัดที่ขอขึ้นก็คือจังหวัดนครนายกและจังหวัดหนองคาย ก็จะเป็นการเล่นพื้นบ้านที่มีแพร่หลายอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการอพยพย้ายถิ่นของชาวลาวหรือชาวไทยเชื้อสายลาว จะนิยมเล่นกันในช่วงปลายฤดูฝนก่อนเก็บเกี่ยวข้าวนาปีหรือในช่วงฤดูแล้ง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่าการเล่นโหวตได้รับการสืบสานแล้วก็มีการถ่ายทอดมีพัฒนารูปแบบเฉพาะถิ่นให้เกิดขึ้นก็ได้รับการประกาศการขึ้นทะเบียน ซึ่งตอนนี้หลังจากที่ประกาศไปแล้วนะคะ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้มีการแจ้งมาแล้วว่าจังหวัดร้อยเอ็ดก็มีแนวปฏิบัติเช่นนี้เหมือนกันก็ขอขึ้นทะเบียนร่วมด้วย อันนี้เดี๋ยวทางกรมก็จะดำเนินการประกาศในพื้นที่ปฏิบัติก็มีจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะและสุดท้าย
สุดท้ายคือเรือบกค่ะ เรือบกเนี่ยเป็นกีฬาพื้นบ้านที่จัดขึ้นเป็นประจำในเดือน 12 นะคะ ของชาวตำบลเนินกลุ่ม อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
โดยเป็นการนำไม้ไผ่มาทำเป็นลำเรือ โดยผู้เล่นจะต้องถือไม้ไผ่เนี่ยพร้อมกับทรงตัววิ่งไปพร้อมกันนะคะ อาจจะเป็น 12 คนหรือ 10 คน ต้องบอกว่าเป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งในการสร้างความรักความสามัคคีให้กับกลุ่มชน แล้วก็ในการร่วมมือร่วมใจกันนำทีมของตัวเองเนี่ยเข้าสู่เส้นชัย ก็เสนอโดยจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ค่ะหลังจากที่มีการขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยจะมีการส่งเสริมสนับสนุนในลำดับต่อไปยังไงเหรอคะท่านรอง
คือต้องบอกว่าเมื่อมีการประกาศขึ้นทะเบียนแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็จะได้มีการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรตินะคะ ให้กับกลุ่มบุคคล กลุ่มองค์กรต่างๆ ที่ทำคุณประโยชน์ ก็เรียกว่าสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัตินะคะ แล้วก็มีการสนับสนุนในเรื่องของ การดำเนินกิจกรรมโครงการที่เกี่ยวกับการถ่ายทอดองค์ความรู้ การพัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เพื่อเป็นการนำทุนทางวัฒนธรรมของชุมชนเนี่ยมาสร้างมูลค่าเพิ่มทางสังคม แล้วก็มูลค่าทางเศรษฐกิจนะคะ ตลอดจนส่งเสริมการเรียนรู้พัฒนาต่อยอดไปยังกลุ่มต่างๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน นักศึกษาเยาวชน หรือประชาชนผู้สนใจโดยการเปิดพื้นที่นะคะ ให้กลุ่มเป้าหมายได้เรียนรู้มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม จากผู้ทรงคุณวุฒิทางวัฒนธรรมหรือปราชญ์ท้องถิ่น
ค่ะ
โดยจัดกิจกรรมในการแบ่งเป็นฐานเรียนรู้ตามองค์ความรู้ต่างๆของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนั้นๆ อีกประการหนึ่งก็คือเสริมสร้างเครือข่ายทางวัฒนธรรมให้มีการเผยแพร่แล้วก็แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ร่วมกันในระดับประเทศแล้วก็กลุ่มประเทศอาเซียนแล้วก็ระดับนานาชาติ อีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของได้มีการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนไทยให้อนุชนรุ่นหลังได้ตระหนักรู้แล้วก็หวงแหนแล้วก็เรียนรู้มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของประเทศเราค่ะ
ค่ะ ค่ะจะเห็นว่าการประกาศขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยเพราะอย่างที่ท่านรองเล่าให้เราฟังว่าปีนี้เนี่ยพิจารณามาเนี่ย14รายการมีหลายอันที่เราไม่รู้จักเนาะผักสะทอน
ค่ะ น้ำผักสะตอ
ผ้าโฮอะไรแบบนี้มันก็เป็นอะไรที่เราต้องเผยแพร่แล้วก็ต้องอนุรักษ์ไว้เหมือนกันทีนี้จากรายงานข่าวเนี่ยก็ได้ยินมาว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีการพิจารณารายการเพื่อเตรียมขอขึ้นทะเบียนเบื้องต้นจากทางยูเนสโกในปี
ค่ะ ค่ะ
2567 ด้วย 3 รายการ อันนี้เตรียมอะไรไว้บ้างคะท่านรอง
ค่ะต้องบอกว่าเราเริ่มดำเนินการเก็บข้อมูลมาตั้งแต่ต้นปี 2566 นะคะว่าเราเตรียมจะนำขึ้นทะเบียนเพราะว่าในแต่ละรายการเนี่ยการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยเราใช้ระยะเวลาเป็นปีกว่าที่ข้อมูลจะเสร็จสมบูรณ์
ค่ะ
นะคะตอนนี้เราเตรียมจัดทำข้อมูลอยู่ 3 รายการเพื่อเสนอขอขึ้นทะเบียนต่อองค์การยูเนสโกนะคะโดยร่วมกับสถาบันการศึกษา 3 แห่งนะคะเราเตรียมขึ้นรายการแรกคือมวยไทยร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะคะรายการที่2คือชุดไทยพระราชนิยมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมร่วมกับสถาบันไทยคดีศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะส่วนรายการที่3นั่นคือประเพณีลอยกระทงกรมส่งเสริมวัฒนธรรมร่วมกับสถาบันไทยศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะซึ่งขณะนี้ทั้ง3รายการอยู่ระหว่างการจัดเก็บข้อมูลมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมการประชุมกลุ่มย่อยเพื่อระดมความคิดเห็นจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงการรวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำตามแบบฟอร์มที่องค์การยูเนสโกกำหนดค่ะ
อืมค่ะโอ้กำลังสนุกอยู่เลยค่ะท่านรองแต่ว่าเวลาของเราไล่เข้ามาแล้วมาถึงประเด็นสุดท้ายค่ะอยากให้ฝากนะคะในเรื่องที่วันนี้เราคุยกันประเทศไทยคนไทยได้รับประโยชน์อย่างไรจากการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ประเทศไทยเรานะคะได้รับการขึ้นโขนนวดไทยโนราเนี่ยใน3รายการนี้นะคะส่งผลให้คนไทยเนี่ยเกิดจิตสำนึกเกิดความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วก็มีความภาคภูมิใจ ในมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม แล้วก็ถ้าวิเคราะห์ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ ต้องบอกว่าประเด็นที่1เนี่ยเกิดความภาคภูมิใจสำนึกรักตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของวัฒนธรรมอันดีงามของชาติเรานะคะ อันก่อให้เกิดการประพฤติปฏิบัติสืบทอดมรดกภูมิปัญญาสืบต่อรุ่นสู่รุ่น ประเด็นที่2ก็คือเด็กรุ่นใหม่นะคะ หันมาให้ความสนใจนะคะ เข้ามาฝึกหัดโขน นวดไทย โนรามากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงสถานศึกษาหลายแห่งเนี่ยได้มีการเปิดการเรียนการสอนในศิลปะแขนงต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมาเป็นหลักสูตรท้องถิ่นนะคะ ต้องบอกว่าน่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะคะ เมื่อเร็วๆนี้ได้ไปที่จังหวัดกระบี่ได้เห็นเด็กมัธยมนะคะ ต้องเรียกว่าเป็นโนราเงินล้านนะคะ
ค่ะ
นำศิลปะโนราเนี่ยมาลำแล้วก็สามารถไถ่ที่นาให้กับคุณพ่อคุณแม่และยังซื้อรถซื้อที่กลับคืนมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้
อืม
สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเอง แล้วก็ต้องบอกว่าก่อนที่โนราจะประกาศขึ้นทะเบียนเนี่ยมีคณะโนราอยู่100กว่าคณะ
ค่ะ
หลังจากโนราได้ประกาศการขึ้นทะเบียนแล้ว ต้องบอกว่าโควิดก็ทำอะไรคณะโนราไม่ได้นะคะตอนนี้มีอยู่300กว่าคณะแล้วค่ะ
ไม่ได้ <chuckles> โอ้
นะคะ แล้วประเด็นที่3นะคะ เกิดการสร้างรายได้ให้กับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างเป็นรูปธรรม เกิดการพัฒนาต่อยอดนะคะ ในเรื่องของงานศิลปะหัตถกรรม งานศิลปะการแสดง แล้วก็งานนาฏศิลป์พื้นบ้านนะคะ ในประเด็นที่4ต้องบอกว่าเป็นการกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ประเด็นสุดท้ายนะคะ ต้องบอกว่าเป็นภารกิจในส่วนของภาครัฐ โดยกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยส่งเสริมให้เครือข่ายเกิดการเรียนรู้ในทุกจังหวัดมีการเกิดการพัฒนาต่อยอดให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของชาติ
ค่ะ
แล้วก็แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคม คือนำวัฒนธรรมสู่เศรษฐกิจสังคม แล้วก็นำกระทรวงวัฒนธรรมสู่กระทรวงสังคมกึ่งเศรษฐกิจค่ะ
ค่ะและนี่คือการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติประจำปี 2565 ทั้ง 14 รายการนะคะที่เราได้นำมาพูดคุยกันวันนี้ค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณวราพรรณชัยชนะศิรินะคะที่มาพูดคุยให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ยินดีค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังคะจะเห็นได้ว่าการประกาศขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาตินะคะสร้างการรับรู้ให้กับสังคมเป็นการปกป้องคุ้มครองภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นอีกทั้งยังส่งผลต่อมิติทางเศรษฐกิจด้วยนะคะหมดเวลาของสบายๆหลังข่าววันนี้ลงแล้วนะคะลากันไปก่อน